เขาเอิ้นหยังนี่
สายแพรมาแน่ๆ
นี่บ่ได้เป็นแต่นอนเว็นนะครับนี่ ผู้สาวเฮ็ดเป็นเบิดเด้นี่
เป็นหมด นอนเว็นมันง่ายอยู่แล้ว
ไผดุไผด่างมาปาดหอมแดงกระเทียมพริกนี่
ขายเอาบ้านแล้วเนาะ
ต้มอยู่นี่ ต้มอยู่
ต้มอยู่นี่
กูกำลังจะไปหาแอมรอยมันก่อน
แม่ก็สิไปเอาน้ำอยู่ไกลไปเอาน้ำ
กินโลด เงินประกันได้แล้วแหละ ซีเรียสอีหยัง บีมผู้ใดสอนนี่ หึ คือฮู้เฮ็ดวะ
ต้องยายเจียมนั่นเอง นะ ยายเจียมเฮ็ด
เออ เขาก็เปิดอันนี้เบิ่ง
มันสอนแม่ใหญ่มันได้ล่ะ
เปิดอันนี้เบิ่งโทรศัพท์
นี่ลูกสาวป๋าเหลาบ่ได้เก่งแต่พ่อเด้อนี่ ลูกสาวก็เก่งครับ ดอกไม้ดอกหยังเฮ็ดเป็นหมด ขึ้นอยู่ว่ามันสิเฮ็ดบ่เฮ็ด
เอิ้นขันบักเบง
ขันบักเบงบ่
จ้า บักเบงถวายพระถวายเจ้า
บ่เอาแว่นมาใส่เว้ย อู้ สาวแว่นแหม ผู้บ่าวมักหลายได้ถ่ายลง
มีแต่ผู้บ่าวห่างๆ
มันจะระดับอาป๋าอาเสี่ยเด้อมามักสาวป๋าเหลานี่
มีแต่สาว มีแต่บ่าวห่างๆ ไปนั่งฮ้องอยู่บ่อนหุงข้าว อากะแดนเขาเอิ้นเฮาไปวัด เฮาบ่ปาก อาแดนเขาเอิ้นเฮาไปวัดวันเสาร์ มานั่งฮ้องอยู่กิ่งไผ่ตั้งเขา เฮาลุกบ่ได้
เหลือใจเจ้าของ
เออ เหลือใจเจ้าของ บ่ตอบ หลานเอิ้นหายายเจี๊ยมเขาว่า บ่ปากซ้ำ แค้นหลาย ปวดจังใดจังปวดเอา ปวดซ้ำนี่เลยจะได้เอาอีพ่ออีแม่ข่อย สามล้อก็ไปได้ ไข่ตัวเสาไปบ่ได้
เนี่ยมันถอยหลังมาฮอดเฮือนเลย
เฮือนก็คนไปบ่ได้ บ่ทันได้หุงข้าว
โอ้ย ลมแฮงเนาะ
สิปลุกเขาก็บ่หันปลุก ย้านเขาเมื่อย
เขาเพลียรถเนาะ
เออ ย้านเขาเพลียรถ นี่ก็เลย ไปไวเลยยังขี้ขาดเน็ต
อย่าก้มหลายคอมันสิหักเงยขึ้นแหน่
เงยขึ้นเว้ย แน่โทรศัพท์แน่ไปหยังพูน
มั่นใจเจ้าของเลยไหมล่ะโอ้ย เฮ็ดแนวดีแนวงามจะไปหาอยากอาย
ว่ามันแปดแปดแน่ไปหยัง
เฮ็ดจังซี่เด้อจ้า
เฮ็ดดอกไม้เด้อจ้า
เอ้ย
พับจังซี่เด้อจ้า
นี่ อธิบายเลยที่ล่ะ โอ้ย เน็ตไอดอลเฮาแหมมึง เน็ตไอดอลยังขี้อายอยู่ครับบ่ทันได้อันนี้ ไก่ตื่นสนามอยู่บ่ทันได้อันนี้ นี่ลูกป๋าเหลาเก่งทุกคนครับนี่ สอนหยังได้เบิด
รถก็ได้เรือก็ได้ ที่นี่เราบอกก๋วยเตี๋ยว เหมือนเราบอก
ยัง แค่นี้ไงสับ
เอาต้อยกำลังต้มบ่ บ่ทันได้ต้มบ่
ต้มแล้ว กำลังต้ม
คนหลายบ่ไปวัดเก่าเลย
ยันคือบ่มาเอิ้นยายเจียม
แปดคน
เอิ้น
หึ ได้มาเอิ้นยายเจียมบ่
เอิ้น
ยายเจียมไปไสมื้อเช้า แล่นหุ่มบ่
หมู่ แล่นยางมาเห็นที่ลุงตรงนั่งอยู่เลยกลับไป
พูนยายนั่งหายอยู่ขิงไผ่พูน
ฮะ
ยายนั่งหายอยู่ขิงไข่ข้างนอกพูน ปวดขาแห้ง
แต่ปวดขาแห้งเดี๋ยวจะบอกให้ยายขี่รถมาทาง
เพิ่นได้สตาร์ทรถไปไสมา
ฮะ
สตาร์ทรถไปไส
ไม่ได้ไปไหน
ติดซื่อๆนี่นะ
ฮะ
ติดซื่อๆนี่นะ
ครับ
นี่คนสิถามเปลี่ยนบ่เปลี่ยนบ่ อย่าให้ไหมล่ะเฮ็ดไป ถ่ายซื่อก็ให้ อีหยังเฮ็ดยากสุดนี่ เฮ็ดอีหยังยากสุด
เป็นไม่เยอะ
ลอยพวงมาลัยนั่นเป็นบ่ อันแบบเขาไหว้วันแม่น่ะแหม
เป็น
เป็นเบิดเด้อพี่น้องนี่กับข้าวนี่เฮ็ดหยังแซ่บสุด
ต้มไข่
ต้มไข่บ่ ต้มไข่แซ่บๆครับน้องบีมเฮานี่อีหลีบ่อยากพากเลยต้มไข่ ต้มไข่บ่ใส่น้ำครับเฮ็ดแซ่บแฮง ไข่ไหม้ โอ้ยสั่นเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยแทงบ่ถึกเลย
1 2 3 4 5 6 7
นี่แอนเฮ็ดเป็นบ่ยาย เดี๋ยวช่วงนี้ขายหลานสาวกินไปก่อนครับ
อืม
แปด หกเป็นหนึ่งสอง
แล้วพี่บีมมันเฮ็ดงามบ่เด้
สี่ห้าหก หกอีกสอง
เฮ็ดงามบ่ พี่บีมเฮ็ดงามบ่
โอ้โห
บ่ฮู้เขาเอิ้นงามบ่จั่งซี้
โอ้โห
ถ้าพี่บีมแข่งขับรถแข่งกับแดงนี่สู้ได้บ่แดงสู้พี่บีมได้บ่
คือได้ คือได้
สู้ได้ ขับแมคโครแข่งกับพี่บีมบ่
สามสี่หก
ทางการเขาเอิ้นหยังบีมนี่ ภาษาไทยแม่นทางการนี่เขาเอิ้นอิหยัง
จัก
แน่
ลืมเลย
ลาวเอิ้นขันบักเบียงเป็นไทยอิหยัง เขาเอิ้นอิหยังนี่
กันบักดี
ฮะไทยแหม
บ่ฮู้
แน่
ลืมแล้วเนาะ
บายศรี
โอ้ย นักเรียนเอ้ย
บายศรี
เฮ็ดซื่อๆน่ะ
เออ เขาเอิ้นบายศรี
ไวสีคืออะไร
บายศรีใบตอง
หนึ่งสองสี่
ไปมื้อใดมื้อนี้นะ
อืม
ห้า
อู้ยอย่าว่า บ่ได้ถ่ายหลานอีกห้ามื้ออาทิตย์หน้ามาบ่นี่
สอง
เบิ่งกัน
แล้วแต่
แล้วแต่
แล้วแต่ตะวันแดง
งานหลายก็บ่มา
งานหลาย
แปด ก็แปดอันแล้วนี่
เขาใส่จักอัน
แปด
หนึ่งสองสามสี่ห้า
แปดเก้ากับอัน
เจ็ดแปดเก้าสิบ
เก้ากับอันทั้ง
อันแล้ว
เอาอีแม่มาให้ใส่ทองมา นึกว่ามี
อืม
มี ไม่ใช่
เขาไม่โดนยัง
แม่ย่านเอาไปจำเบิด
มันสิขาด
อย่าเต้นแฮงนะแม่เวลาเต้นรถแห่นั่นน่ะ ทองมันสิขาดมันสิหายอันตราย
บ่มีดอก
มีแหวนบ่เดี๋ยว FC ซื้อแหวนให้แหวนทองมีบ่
มี
นี่รอบนิ้วเท่าใด
53
53เด้อ FC เด้อ53รอบนิ้ว เอาจักบาทก็ได้แม่นบ่ หรือเอาเป็นเฟือง5 บาทแหวนมาได้5บาท
5 บาท
เอาหลายๆวงแล้วเนาะ
โอ้เอาหลายๆวงครับโอ้ FC ได้ซื้อให้เด้อมาหมั่นเอาเด้อนี่ลูกสาวปลาเราบอกให้ส่งเรียนเลย
เบิดแล้วบ่ ต่อไป
เออ นับเบิ้ง 10
เอาวันนี้ก็10อันแล้วนี่
ต่อกันบ่นี่
อืมพอแล้ว
อืมพอ
ต่อบ่นี่
เอาห้าห้า
ต่อหยัง
เอ้าเขาสิบ่ต่อกันบ่
เรียง
เอาห้าห้า
ต่อใส่พาน
ไปเอาพานมาต่อบ่โชว์บ่
โตง่ายดอกพอท่านได้ตองอันเฮ็ดอันนั่นกล้วยมันอยู่
ก็ไปอย่างให้เขียว
เอาไปพระมืออื่นหาอาจารย์มืออื่น
นะอาจารย์ อาจารย์ไหว้พระ
เอา
พระอาจารย์
เอาไปแค่เอาไปให้เขาแล้วก็เอากลับมา
บ่ได้กลับมาจักเทื่อดอก ใส่ถุงไว้ล่ะอย่ามันเหี่ยว
เพื่อนไม่ลอง เฮ้ยลิขสิทธิ์ไว้อย่าลองเฮ้ย มันมีลิขสิทธิ์ แต้ม พ่อเก่งทั้งเหล็กทั้งรถลูกสาวเก่งทั้งดอกไม้งานเฮียนนี่ได้เบิดครับนี่
สั่งเด้อ
ห้า
สั่งผู้ใดอยากได้คันบักเบน จะแต่งงานแต่งหยังก็สั่งมานี่ลูกเสียเราเฮ็ดให้ เฮ็ดขาย
นี่ล่ำก็งามนะครับนั่งล่ำประจำอันนี้ทีมงานเลยนี่
นางรำประจำมาโรงเรียน
ไปเทคนิคได้ล่ำบ่
แม่ก็รำงามลูกก็รำงาม
ฮะเทคนิคได้ล่ำมาเที่ยวบ่
ลำอัน ลอยกระทง
โอ้ได้ล่ำอยู่บ่คือบ่ขอขึ้นเป็นนางนพมาศแทนเลย
บ่ เปิด
กูอย่าแนมข้ามหนูสิว่า ให้ไปล่ำน้ำอันนี้อยู่ ได้เบิดครับเฮียนนี่เก่งเบิดทุกคน พี่ก็เก่ง กินก็เก่งครับกินหมูกระทะเก่งเก่งนี่ ไม่ต้องถามครับ จะกินเอาไปไว้ใส่กินบ่หูตึงหูอ้วนนะเขา ไปเบิ่งคลิปเจ้าของก่อนเอออยากอายบ่ มันเป็นแต่อยากอายกว่าเวลาอายกล้องมันอยากอายกลัวมั่นใจได้ไหม
บ่
มั่นใจเจ้าของได้ไหม ไม่ใช่โอ๊ยกูคือเฮ็ดจังซี่บ่ในกล้องเลยบ่เบิ่งได้บ่ในคลิป เบิ่งแล้วรำคาญเจ้าของบ่โอ๊ยบิดหน้าบิดหลัง อยากเฮ็ดหยัง FC ว่าอั่นอยากศัลยกรรมอิหยัง FC ถาม อยากเฮ็ดดังหรืออยากเฮ็ดตา
เฮ็ดบ่ซุอย่าง
เฮ็ดเบิดซุอย่าง โอ้ดังก็บ่เมียบดอกมันปึงหน่อยๆ
โอ๊ย
ตาก็งามอยู่หน้าหมวยดี
บ่
อีกจักปีได้ถอดแขวนี่
จัก ปีกว่า หมอบ่ได้บอก
หน้ามันลงแน่เนาะกี้หน้าบานแรงจักปีล่ะใส่แขวมา สองบ่
2 ปีกว่า
คือบ่ไปสักคิ้วคือหน้ามึง
อือ
เป็นหยัง
บ่ มีแล้ว
คิ้วเต็มหน้าแล้วว่าพากันไปสักคิ้วไปแบบโอ้จะไปเฮ็ดอิหยัง
เก็บหลายเพิ่นสิตาย
<laughs>
ก็เจ็บหลายนั่นแหม
ก็จักผู้ใดเป็นคนบอกเนาะว่าสักคิ้วมันสิงามเนาะคือบ่ถามคนเบิ่งเลยนี่ นี่หลานสาวยังบ่ไปสักเลย เขียนบ่เขียนคิ้วบ่ รึบ่เขียนบ่ไปกันไปหยัง
กันซื่อๆ คิ้วมันหนาแล้วไปเขียนมันก็ดำกว่าเก่า
ตัวมันคือปิงบ่เห็นบ่อั่นน้องพิมพ์หน้าคำให้นั่น
บ่
เขียนคิ้วปิงคู่ปรับน้องพิมพ์เด้นี่ เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง อยู่บ่เป็นสุขเลยเบิ่งบิดหน้าบิดหลังเบิ่งถ้าไปเบิ่งคลิปเจ้าของเด้อบัดนี้มันสิเป็นจั่งใด อึกอักอึกอักเดี๋ยวสิทรมานเอาส่ำนี้แหละครับ เดี๋ยวสิวางลิงก์น้องให้ติดตามใน Facebook เด้อ หาน้องแชร์หนังให้เบิ่งส่ำนี้แหละครับ Facebook มันบ่มีหยังครับแด่จังกึมครับ